พระคาถาแก้วสารพัดนึกพระราชสังวราพิมลหลวงปู่โตอินทสุปวันโนวัดประดู่ชิงพลีให้ตั้งนโมสามจบแล้วกล่าว พุทธังธรรมังสังฆังสารนังพัามินะโมเม,มสะพ,พุทธานังอุปานานาังมเหสีนางตันหังกะโรมหาวีโรเมทังกะโรมหายโสสารนังกะโรโลกะหิตโตทีปังกะโรชูตินทะโรโกนทันโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสะโภสุมโนสุมโนทีโรเรวัโตรติวัฒโนโสพิตโต สัมปัโนโนอโนมทัทศสีชนุดตุโมปัททุโมโลกะปัทโทโตโนารโทวราสารถีปัทุุมุตะโรสัตตสาโรสุมเมโทอปัปปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกะโคปิยทัสี นาราสโพอ,อัฏฐัทศีการุนิโกธรรมทัศศีตโมนุโทสิทธิทัตโทอสโมโลเกติดโสจาวัฒตังวะโรปุตโสจวาวระโทพุทโธวิปัสสีจักอนุปโมสิกีสัพพิโตสัทธาเวสภูสุขทา,ทายโกกกุสันโทสัทธวาโห โกนาคมาโนระนันชะโหกัสสะโปสิริสัมปันโนโคตมโมสักกยะปุงคโวพุทโธสักพันยุตยาโนมหาชนานุกรรมปะโกธรมโมโลกุตตะโรวะโรสังโคมัคะพลัตโถจะอินทสุวันณะปารมีเทโรอิบจตังรัตนัตยัง เอตัสอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจจนัสสันตุปุญญา,าภะมหาเตโชสิทธิขิดจังสิทธิลาโพสัพพโสถีพวันตุเมติ ขอบารมีพระองค์ท่านประทานพรอ,อันประเสริฐและปาฏิหาริย์ที่ไม่รู้จบจงบังเกิดแด่ท่านและครอบครัวขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขหมดทุกข์หมดโศกปลอดโรคปลอดภัยมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงยัง่งยืนใครที่คิดร้ายขอให้จงท่ายแพ้ภัยตัวเองสาธุสาธุสาธุ